สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกวิธีการเลี้ยวขวานะครับ ในขณะที่รถติดไฟแดงและเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งถนนก็จะมีอีกฟากหนึ่งอยู่2เลนนะครับ ซึ่งเราจะเลี้ยวยังไงไม่ให้ตกขอบทางนะครับ ในขณะที่ถนนมันมีแค่2เลนนะครับ ไป ไหลไปเรื่อยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเราจะขับไปนะครับ ให้ตัวคนขับเลยปูนนะ หมุนให้สุดได้เลยนะครับ หมุนสุดเลย นะครับ ตรงไปเรื่อยนะ เฉียงกับถนนที่ไปคือ1นะครับ รอให้ตรงก็คืนอีก1นะครับ แล้วมันก็จะมาได้อย่างพอดีนะครับ อันนี้คือมันมี2เลนนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปซ้ายได้นะ ก็ต้องอยู่ในเลนตัวเองและไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ ถ้าเราหมุนไม่สุด มันอาจจะไปกินพื้นที่ซ้าย แล้วก็ทำอาจจะต้องถอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้รถติดได้ อันตรายด้วย เพราะฉะนั้นก็หมุนสุดได้เลย เฉียงคือ1เกือบตรงคือ1แล้วก็ไปต่ออย่างชัดเจนครับ ก็สามารถไปในทางแคบได้อย่างง่ายดายนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ